ค่ะคุณผู้ชมคะนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีพาผู้เสียหายอายุ 16 ปีนะคะที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศเมียนมาเดินทางมาที่สโมสรตำรวจเข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะหรือสพดสตรนะคะเพื่อขอให้สืบสวนติดตามและดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่หลอกลวงคนไทยไปทำงานต่างประเทศนะคะโดยนางปวีณาก็กล่าวว่ากรณีของผู้เสียหายอายุ 16 ปีที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศเมียนมาพ่อกับแม่ของน้องเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะแต่มาทำงานก่อสร้างที่ปากเกร็ดจึงไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลน้องต้องอยู่กับตาและยายจนมีคนติดต่อมาหาน้องผ่านทางแชท Facebook นะคะตอนแรกทำทีชวนไปเที่ยวจังหวัดตากน้องก็ไว้ใจขอแม่ไปตอนที่ไปตอนแรกก็ยังส่งรูปมาให้ดูนะคะว่าเขาดูแลอย่างดีแต่ภายหลังกลับถูกหลอกชักชวนให้ข้ามไปทำงานร้านคาราโอเกะที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาและบังคับให้ค้าประเวณีค่ะ หลังจากนั้นนะคะน้องจึงส่งข้อความมาหาคุณแม่ค่ะบอกว่าอยากฆ่าตัวตายแม่จึงมาร้องเรียนที่มูลนิธิปวีณาและได้ประสานกับทางทหารไทยร่วมกับทางทหารเมียนมาชุดทำงาน TBC เข้าไปค้นซึ่งการช่วยเหลือค่อนข้างยากและใช้เวลานานเพราะว่าจุดดังกล่าวอยู่ใกล้พื้นที่การสู้รบและมีลักษณะของการเปิดเป็นซ่องและคาราโอเกะอยู่หลายที่มากแต่สุดท้ายก็สามารถช่วยเหลือน้องกลับมาได้นะคะ
ที่เด็กผู้หญิงอายุ 16 นะคะ
ครับครับ
ถูกหลอกไปบังคับค้าประเวณีที่เมืองเมวดีประเทศเมียนมา
ครับครับ ครับพี่ปิ๊กครับผม
ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือนะคะ ประสานกับทหารและก็ตำรวจด้วยนะคะคือ
ครับ ครับครับ
ทางฝ่ายทหารตำรวจนี่ก็ มีทหารเขาประสานกับทาง TBC
ครับ
นะคะ ทางด้านของอะไรนะชก.รอ14นะคะค่ะซึ่งก็สามารถที่จะช่วยเด็กออกมาได้
อ๋อครับพี่ปิ๊กครับทหาร
แต่ว่าเป็นกระบวนการหลาย
ได้ได้พี่ปิ๊ก
ๆ อย่างฝากท่าน
ครับครับ
รองแล้วกันนะท่านรองผบ.ตร.
ได้ครับได้ครับ <laughs> ครับครับเดี๋ยวผมรับไปดำเนินการต่อเลยพี่ปิ๊กครับผม
ค่ะอันนี้ค่ะเพราะว่า
ครับครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะยังมีคนไทยที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีในประเทศเมียนมาและรอคอยความช่วยเหลืออยู่ในหลายพื้นที่เช่นพื้นที่ตอนเหนือของเมียนมาซึ่งเป็นเขตปกครองของจีนนะคะซึ่งต้องประชุมหารือกับทางตำรวจต่อไปว่าจะเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างไรนะคะขณะที่แม่ของผู้เสียหายอายุ 16 ปีที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศเมียนมาก็เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมเนี่ยลูกสาวได้ติดต่อมาทางแชทบอกว่าอยากกลับบ้านซึ่งตอนนั้นตนเข้าใจว่าลูกอยู่ที่จังหวัดตากเลยถามว่าให้พ่อไปรับไหมแต่ลูกบอกว่าข้ามไปอยู่ฝั่งเมียนมาได้เกือบ1 เดือนแล้วกลับไม่ได้ขอให้แม่ช่วยและก็พยายามส่งข้อความมาหาตลอดบอกแต่ว่าอยากให้ช่วยกลับบ้านแอบวิดีโอคอลมาหาแล้วร้องไห้พยายามแอบถ่ายรูปมาให้ดูว่าอยู่ที่ไหนและส่ง location มาให้ ตนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเลยมาร้องเรียนกับมูลนิธิของคุณปวีณานะคะ ตนก็เพิ่งรู้ว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวถูกชักชวนให้ไปทำงานร้านคาราโอเกะ แต่กลับกลายเป็นโดนบังคับให้ค้าประเวณีด้วย แต่ลูกไม่ยอมทำและถูกบังคับให้ทำงานในร้านทุกวัน แต่ไม่ให้เงินและไม่มีอิสระ ทำงานเสร็จก็ต้องไปอยู่ในห้องทึบๆ มีคนไทยด้วยกันคอยคุมตลอด จะไปไหนก็มีคนเดินตาม ส่วนโทรศัพท์มือถือที่ใช้ติดต่อมาหาตน ลูกสาวแอบพกติดตัวเอาไว้ด้วย โดยต้องคอยแอบเอาใส่ในรองเท้า ทั้งนี้ตอนที่คุยกับลูก ลูกถึงขั้นตัดพ้อว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากตาย ตนเองเป็นห่วงลูกมากจนร้องไห้ฟูมฟายทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวอกของคนเป็นแม่นะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกกรณีหนึ่งวันนี้คุณปวีณายังได้พาผู้เสียหายอีก 7 รายนะคะ ที่ถูกหลอกไปบังคับทำงานหลอกลวงลงทุนคริปโตที่ประเทศฟิลิปปินส์มาร้องเรียนกับสพดสตรให้ดำเนินคดีด้วยเช่นกันนะคะ โดยผู้เสียหายกลุ่มนี้ถูกหลอกผ่านการชักชวนทาง Facebook ให้ไปทำงานที่ประเทศฟิลิปปินส์แต่เมื่อไปถึงกลับถูกบังคับให้เป็น call center โทรศัพท์มาหลอกลวงคนไทยให้ลงทุนคริปโต หากขัดขืนไม่ทำตามก็จะถูกทารุณกรรมทางร่างกาย กระทำอนาจารข่มขืนใช้ไฟฟ้าช็อต ซึ่งเข้าข่ายการค้ามนุษย์ โดยมูลนิธิปวีณาได้ประสานไปยังกรมการกงสุลและให้การช่วยเหลือกลับมาได้ค่ะ
ขณะนี้ก็มี7 รายที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิปวีณานะคะ ซึ่ง7 รายเนี่ยก็ถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ท่านรอง เนี่ย
ท่านผู้การครับ
ท่านผู้การแป๊ะ
ครับ
ท่านก็นำเอา ไปสอบคัดแยกเหยื่อแล้วนะคะก็เข้าข่ายค้ามนุษย์ทั้งหมด
ครับครับ
ก็คือโดนทั้งไฟฟ้าช็อตนะคะมีโดนหลายๆอย่าง ซึ่งมันเข้าข่ายการค้ามนุษย์ทั้งอย่างนะคะค่ะก็ฝาก
ครับครับครับ ได้ครับเดี๋ยวผมรับไปดำเนินการ
เรื่องนี้ว่าจะเข้า ค่ะ
ใช้ปีครับ
ด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะคะ ก็ได้กล่าวว่าวันนี้ได้รับเรื่องทั้งสองเรื่องไว้และได้ให้พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำผู้เสียหายทันที โดยจะเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีทั้งคนไทยที่หลอกคนไทยด้วยการไปทำงานทั้งที่อยู่ในไทยและต่างแดน รวมถึงดำเนินคดีกับคนต่างชาติที่พบความเชื่อมโยงด้วยทั้งหมดนะคะ โดยสำหรับกรณีของคนที่ถูกหลอกไปทำงานเป็น call center ที่ฟิลิปปินส์นะคะ จากนี้จะต้องไล่ตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมถึงการนำโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายมาตรวจสอบทั้งหมด เพื่อหาความเชื่อมโยงของทั้งเครือข่าย พร้อมเน้นย้ำนะคะว่าจะเร่งรัดการออกหมายจับผู้กระทำผิด โดยเฉพาะกลุ่มคนไทยเอง เพราะหากคนไทยกลุ่มนี้ไม่ไปร่วมมือกับชาวต่างชาติ คนไทยด้วยกันก็จะไม่มีทางถูกหลอกได้ค่ะ